สวัสดีค่ะ เรียนคุณครูแล้วก็พี่ๆวิทยากรแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว PEM นะคะ ก็สำหรับ หนูนะคะเป็นตัวแทนฝ่ายผู้หญิงของม.6 นะคะ ก็มากล่าวความรู้สึก ก็รู้สึกว่า ค่ายนี้นะคะ แบบว่ากิจกรรมเนี่ย พี่ๆก็ยังมีความแบบ enjoy เหมือนเดิม เราก็ enjoy นะคะ แล้วก็แบบอาหารนะคะ แบบเทียบได้ว่าอาหารร้านนี้นะคะ อร่อยอย่างมากเลยทีเดียวเชียวนะคะ ข้าวสวยเรียงตัวเป็นเม็ดนะคะ เหมือนทหารเดินพาเหรดพึบพึบพับพับนะคะ ก็ กิจกรรมสนุกมากค่ะ แล้วก็จรวดขวดน้ำเนี่ย คือน่าจะจำได้ว่าน่าจะเป็นครั้งแรกของหนูเลยที่ทำก็ตอนจังหวะที่ไปแบบทดสอบว่าสีไหนจะชนะ ก็รู้สึกว่าแบบลุ้นมากคิดว่าสีตัวเอง สุดๆแล้ว แต่ว่า สีฟ้าเขามามืดนะคะ ก็ สำหรับที่พักนะคะ ก็ดีค่ะ อากาศข้างนอกเย็นสบายสดชื่นมากค่ะ เวลาออกมา ที่พักก็สบายเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าห้องน้ำหญิงก็อาจจะมีแบบ ถ้าเกิดว่าปรับแบบว่าตรงกลางน้ำอาจจะร้อนไปนิดนึงค่ะ แต่ว่าถ้าเย็นก็น้ำเย็นเลยค่ะ แล้วก็ พี่ๆเป็นกันเองมากค่ะ ให้ความรู้แบบคือถามอะไรพี่ๆตอบได้หลายอย่างเลยค่ะ พี่ๆแบบพร้อมจะให้ความรู้กับพวกเราทุกคนเลยค่ะ ก็หนูขอบคุณคุณครูที่พามาค่ายนี้ค่ะ ขอบคุณพี่ๆ ที่แบบว่า มาแบบ ให้ความรู้อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็อะไรที่ไม่ดีนะคะ น้องๆหรือว่าพี่ๆก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว อะไรที่ไม่ดีก็อย่าสอนต่อ อะไรที่ดีก็ให้ทำต่อไปค่ะสำหรับนี้ก็หนูขอกล่าวแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค